ดึงได้ดึง
อะไรพี่
ดึงได้ดึงไปเลย
ได้ครับ
หอยหายไปไหนไม่รู้ อยู่ล่างอยู่ลูกแก้วยังเชื่อม
ในป่า
มันวิ่งเข้าไปหา ดึงกันน้ำชุนต่อได้ปะเนี่ย
ไม่ได้พี่ไปน่าจะตาย มันว่า เป็นเรื่องแล้ว
ตาย
หาหวานไม่เจอวะ
ตายวะ ดูวะ ยูสองเช็คดูดิ สวนได้นะไม่ตายไม่ตายสวนได้ ต้องตายไปเฮีย
รถก่อนไม่โดน
ศัตรูหายไป
อ๋อเออว่ะที่รถก่อนรถแม่งตายแล้ว
อืม
วอลคอร์ดยังดาวรุ่งอยู่ไหม วัยแก่แล้วไอ้สัตว์วอลคอร์ดอ่ะ มันไม่เกิดปันบอทเปล่าไม่รู้พี่ตังพี่ไม่เห็นคนดูเลยยอดอ่ะ สำหรับผมเคลียร์ เคลียร์โกติเย่โนหนึ่ง ไอ้ไว้เฮีย
หายแล้วครับ
รองเท้าก็นำมาส่งนะ จะฆ่ามันได้อยู่นะ
ซื้อยามาไว้
โดนล่างจริง
ได้ได้
บนสาม
มันกิ้งใครวะ
พี่พี่
จะตายเลยเฮีย เอาเอาฟักให้ได้ด้วยด้วยรวยเฮียนะ สวยสวยสวย ไม่ได้ม้วนโดนใบ มีคนแจกวาร์ปวาร์ปอะไร โดนเปิดที่บินเลยเนี่ยเฮีย หลักโคตรแรง เอาหอยก่อนปะ
ได้พี่ ถามพี่ตันอะ
ดึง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 ต่อเลย
ได้ครับ
แมงมัดได้รูน
เฮ้ย
รอดอยู่รอดอยู่
My blades are yours. Tighter.
Is mine! More. I will bleed them. I smell
เหมือนฆ่าได้เลยเนี่ยเฮ้ยหอยกิ้ง
As you command.
น่าจะผมปะโอ้โหเยี่ยเหมือนสลับป่ามาตายแล้ว
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะฆ่าได้หมดอยู่มั้งเนี่ย
We be under siege.
สวย ได้หมดสวยสวยสวย
Scintillating gems bathed in blood.
ที่หอยทากไอสัตว์เจ็บมาก แล้วทำไมไม่ double แต่แรก อ่ะอ่ะเข้มเข้มเหรอเนี่ยอันนี้กูเข้มเหรอเนี่ยที่ตายรัวๆเลยเนี่ย
From the flanks. My steel is
นี่กูเข้มแล้วเหรอ
them. As you command. From the flanks. Slash and dash. I smell fear.
เล็งขนาดนั้นเลยเหรอไอสัตว์หอยทากเล็กมากเดี๋ยวนะฆ่าหอยก่อนไหวแวะมาฆ่าได้นะ
ได้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่มีไม่มีสลับไม่มีสลับ
ถ้าจะฆ่าเราสลับเราสลับมาฆ่าอย่างเดียวเลย
Another gem in the warrior's crown.
เล่นบน
เอาหอยนะเอาหอยเอาหอย
ได้ครับผมสโมกได้เจอนะ
สลับสลับมาฆ่าเลยเอาหอยนะไม่เอาฟักนะ
ได้พี่ได้นะ
My blades are yours. From the flanks. Your neck is
สลับมาลองลองลองหาหาหาดู
I smell fear.
ไม่อยู่ไปไหน
วิ่งไปกลางแล้วมันวิ่งไปกลางหอยฟักอะ
มาผมน่าจะโดน
We be under siege.
A lady needs her time. A lady needs her time.
นะครับ
I will bleed them. I smell fear. From the flanks. I will bleed them. From the flanks. I smell fear.
หายไปเลยตายไป
บนหมดแล้ว
จบแล้ว คาเส้นทำสวยว่ะเจ็ดนาทีพีเคเออค่าเยอะเลยนะเนี่ย
The Hellborn have plundered a Legion tower.
มีคิวตัวเลวานอ ร์ไหมไม่มีครับไม่มีไม่มี วันนี้ไม่มีใครขอเลวานอร์แล้ว ถามก่อนเลยเหรอการพลาดเหรอ
Invisibility.
เฮ้ย ผลักเข้าป้อมสวยเลยเนี่ย หน้าผลักเข้าบ้าน
กันเดิม มันไม่เลียมันคือโกรธไอ้สัตว์ มันคือโกรธเย็ดแม่ โกรธของช่อง
We be under siege.
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเลยเอาออกดิเพื่อนสลับมา
Destroyer!
อุ๊ยสวยว่ะ
Two gems bathed in blood.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
โอเคให้นะ
มีสลับ
Regeneration.
ทันปะ
We be under siege.
เพื่อตีกงอะแป๊บเดียวเขาแตก
ยมยมยม
Walk the plank.
ทันนะ รู้ว่า
โอ้โหแล้วพัก
โอ้ไม่ทันวะ
ตันสวยว่ะ
Again and again and again.
โอ้แม่งช่วยกันดีอย่างวะ เย็ดแม่งช่วยกันดีอย่างไรพวกเหี้ย เอาเลย
We be under siege.
ก็ตันมันเยอะผมไม่มี แบ็ค
We be under siege.
Serial killer.
Take no prisoners. Let none survive.
เพราะว่าปลาหาแบ็คเลยเนี่ย
อืม เมื่อกี้ยังไงก็ต้องเข้าไอ้เหี้ยเพื่อนเข้าแล้ว
จะจบปะ ไม่ไม่ นี่เป็นเรื่องแล้ว ขอสลับหน่อยขอสลับ
รอกูได้แบ็คก็เป็นเรื่อง
เดี๋ยวให้
รอก่อน
We be under siege.
แบ็คก่อน
The Hellborn have plundered a Legion tower. The Legion have plundered a Hellborn tower.
I smell fear. As you command.
วิ่งผ่านคีปากแตก
I will bleed them. Without mercy! From the flanks! Tighter. I will bleed them. As you command. I will bleed them.
เดี๋ยวผมบอกนะจะบอกผมไม่ไปนะสปาแบ็ค
Smell fear. A lady needs her time. My blades are yours.
Illusion.
As you command.
I will bleed them. A lady needs her time. From the flanks. I smell fear. Slash and dash! As you command. From the flanks. More.
ได้ละ
ให้มันเสียตัวพร้อม
Is mine! I smell fear. As you command.
พอหอได้ละ
My blades are
ดูเน็ตไม่ขึ้นขึ้นนะครับขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วห้าสิบบาทใช่ไหมครับเรวานอร์ขึ้นครับขึ้นขึ้นขอบคุณมากครับเดี๋ยวเล่นให้นะรอก่อนนะ
Slash and dash! From the flanks.
We be under siege. The Hellborn have plundered a Legion tower.
Them. I smell fear. Suffer! Your neck is mine!
ล่างกันได้นะมีแบ็คแล้ว
We be under siege.
Flanks.
บุกได้นะข้างล่างถ้าจะบวกมีแบ็คแล้วมีแบ็คแล้ว
My blades are yours.
ดับเบิลลีส
I smell fear.
ล็อกล่างอันรอกข้างล่างมีวาร์ปไม่มีแบ็ค
ได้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 
Them.
ไอโอมดับเบิลไอวินวอล์กล่าง
Invisibility.
เดี๋ยวสลับมาฆ่าก่อนเลยวะ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
I will bleed them.
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องนะอยู่ไกลนะถ้าแบบไกลป้อมไปไม่ได้นะไปไม่ได้นะถ้าไกลป้อมอ่ะครับครับไปไม่ได้
น่าจะไหว
I will bleed them. I smell fear.
อย่างเงี้ยได้อยู่
I will bleed them.
แต่คอมโบดิเฮีย
เหยียดแม่โฟแอดฮอน
Blue gems bathed in blood.
แต่ คอมโบดิแม่
Take no prisoners to let none survive.
As you command. I smell fear. I will bleed them. As you command. From the flanks. I smell fear.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
I will bleed them.
From the flanks. Slash and dash! I smell fear. A lady needs her time. I will bleed them. I smell fear. I will bleed them. From the flanks. I will bleed them.
ปะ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 
As you command.
Haste.
โหยกิ้งทัน
I will bleed them.
Ultimate Warrior.
Someone's all washed up.
เล่นสุดไปหน่อยเฮีย ไปสุดไปหน่อยอะเด็
Scintillating killer.
หัวระเบิดไอ้เหี้ยล็อก คนดูแปดร้อยแต่แชทกับไลฟ์โคตรเหงา <laughs> ถึงโหลไม่ถึงโหล นัวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยข้างบน อะไรเหี้ยมองไม่เห็น
Steel is ready.
Double tap.
My blades are yours.
ต่อ ลุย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 
I will bleed them. From the flanks.
รอดูรูนแป๊บรอดูดี
As you command.
ครับลุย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 
Illusion.
My blades are yours. From the flanks. Tighter. As you command.
โอ้
Slash and dash! More. Suffer! A lady needs her time. As you command.
โอ้โหแรงชิบหายเลยเฮีย
My steel is ready.
มานั่งดูแค่ผีเสื้อตรงอกของฟ้าเฉยเลยใช่ไหมพวกพี่ หลับไปเปล่า หลับไป เยอะ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ฮอนเปิดมากี่ปี แล้วครับ ถ้าเซิร์ฟนี้ประมาณสองถึงสามปีมั้งมั้งนะไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ถ้าคาริน่าเป็นถ้าคาริน่าน่าจะหลายอะ
มีตบใช่ไหม ไม่เว้ย อ๋อทีมหายไปไหนวะ
Serial killer.
ไม่นึกว่าเมื่อกี้คาเคน ถ้าเมื่อกี้อยู่มันตายแล้วไม่ได้ไม่ได้เล่น
Flanks.
สวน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 
อันไดเลชั่นไป
Walk the plank. Yo ho ho. That you shiver me dog. Someone's all washed up.
เหี้ยปักแรงชิบหาย
But we both know you won't be able to.
From the flanks. Tighter.
จะสวนกลับไปเลยเฮีย
I smell fear. As you command. I smell fear. More. From the flanks.
ของ นอนแล้วครับพี่ฝันดีฝันดีครับฝันดีครับ
Them. A lady needs her time.
รวมๆสิบห้าปีมั้งครับที่เปิดมาถ้าโอ้โหแม่กูไม่น่าไปแดกยาเลยไอ้เหี้ย
ออร่าทะลุครับ
Regeneration.
ออร่าที่ติดทะลุ
Kongor has sunk like a stone.
หนึ่งหนึ่งห้าโชว์หน่อยดิ
I smell fear.
หนึ่งห้าถ้ากูมีดูดใหญ่อะไหวอยู่
From the flanks.
กูมีดูดใหญ่เป็นเรื่อง
I will bleed them.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
From the flanks.
เอาเป็นเรื่อง
There be blood in these waters.
ผมผมมีผมมีบาเรีย
รอสแวปช่วยก็ได้มั้ง โอเค
ได้ครับสิบวิ
From the flanks. My blades are yours. As you command.
เฮ้ย
มีขอบุกส่วนได้ปะ
Shark food! Dead men tell no tales. Ya lily-livered landlubbers, the Legion of Plunder, Someone's all washed up.
I will bleed them.
เฮีย
From the flanks.
ไม่มีตังค์นี่สัตว์ขยันขยันซื้อซับให้เขาจังวะเยอะจัง
Smell
เอาเลย
A lady needs her I will bleed.
Behold the Pirate King!
กดกี่คนตาหน้าไปได้ได้เดี๋ยวดูนะว่างหนึ่งว่างหนึ่งพอดี ว่างอยู่ เข้าไปเทสยิงแล้วเหรอเกม
Fear. I will bleed them. My blades are yours.
มีตังสรุปสรุปฮอนรีบอร์นมันกาลิน่านี่เกี่ยวปะ ที่ถามอีกรอบนึง
Someone's all washed up. Someone's all no prisoners. Let none survive. Prepare to be boarded.
Invisibility.
A Hellborn barracks has been sacked. A Hellborn barracks has been sacked.
สวัสดีทรายทรายสวัสดีบอทบอทบอทน้องน่าจะบอทไอ้เหี้ยใครมาปล่อยบอทห้องกูก็ไม่รู้เลยกูไม่เห็นคนดูเลยเนี่ย ของกูเห็นของต่อเจ็ดสิบห้าค้างไว้เนี่ย
The Legion have plundered a Hellborn tower.
น่าจะเกี่ยวมั้งพี่ยังครอบครองสิทธิ์อยู่แต่สิทธิ์ดูแลบริหารทั้งหมดให้คองกอแต่คือกาลิน่าก็มีส่วนร่วมใช่ไหม
A Hellborn barracks has been sacked. A Hellborn barracks has been sacked.
กาลิน่า
Needs her time.
กาลิน่าก็มีหุ้นในนั้นอยู่ใช่ไหม
The Legion have plundered a Hellborn tower.
เหมือนเป็นแบ็คหลังอืม
Someone's all washed up.
เก็บหอยกัน
ไม่มีสลับ
I'm just getting started. Mm, mm. Tasty! I make this look easy.
A Hellborn barracks has been sacked.
Well, allow me to retort.
A Hellborn barracks has been sacked. The Legion have plundered a Hellborn tower.
ควบคุม อำนาจประมาณนั้นอืม เน้นออกตังค์ไม่ออกแรง